ตอนนั้นคิดว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียสำหรับการที่เราไปเรียนโรงเรียนประจำคะ
ข้อดี ข้อดีมาก
ได้อะไรมาบ้างจากการเรียนประจำ
ไม่ต้องอยู่กับพ่อแม่ชอบมากได้จัดการตัวเองได้หนีเที่ยว
เหรอ อ๋อหนีเที่ยวด้วย
โอ้โหโรงเรียนไม่ได้กลับบ้าน2 ปีอะ
<laughs> ฮะก็คือวันที่เขากลับบ้านก็คือไม่กลับ
ไม่ได้กลับเพราะโดนทำโทษ แค่หนีจากโรงเรียนไปสยามอะ
<laughs> อ่า
แล้วเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมาตลอด
ค่ะ
มันก็เลยจะแบบซีเรียสมากเรื่องของอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนเด็กนอกจากเรียนโรงเรียนประจำแล้วกิจกรรมของการทำกิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างคะช่วงเด็ก
กิจวัตรประจำวันเราคือกูจะหนีไปไหน
อ่าคิดที่เที่ยวแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยคือวางแผนอย่างนั้นตลอด
อ๋อ
ใช่
ก็เป็นตัวแบบเขาเรียกว่าเป็นตัวแม่นะในโรงเรียนแบบว่าคอย
<laughs> ก็โรงเรียนต้องสั่งว่าให้จูนกับสมาเลิกเรียนแล้วให้อยู่ห้องนี้เท่านั้น
<laughs> ห้ามออก
ห้ามไปไหน
ห้ามหลุดลอดสายตาเพราะถ้าหลุดลอดสายตาปุ๊บก็คือหนี
ใช่ เลิกพอตื่นเช้าเสร็จทำกิจวัตรประจำวันเสร็จปุ๊บคนอื่นเขาก็จะได้ไปทำส่วนตัวกันนู่นนี่จูนกับสมาอยู่ห้องนี้เท่านั้น
<laughs> เท่านั้นห้ามออก
<laughs> จนมีข่าวว่าจูนกับสมาเป็นแฟนกับครูใหญ่ที่โรงเรียน
ฮะแล้วตอนนั้นเราทำไงอ่ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยก็ต้องอยู่
ก็ต้องอยู่
<laughs> ก็ต้องรับเรื่องนั้นไปเพราะว่า มันเหมือนจะอภิสิทธิ์แต่มันไม่ใช่เพราะว่าเอาไม่อยู่จริงจูนกับสมาตอนนั้นอะ เพราะฉันปล่อยเธอไปเพราะเธอดิ้นดิ้นเธอก็ออกไปเธออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่โรงเรียนมาตลอดเรารู้ช่องหนีทีไล่ของโรงเรียนหมด
<laughs> อ๋อ อ่ามันมีแบบว่ามุมนี้สามารถปีนได้มุมนี้รอดได้
เอ อ เราซีกับ พี่
นักการพารโรงอย่างเงี้ยเหรออ่า <laughs> อันนี้ในช่วง
ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ย
part ของมัธยม
ใช่ใช่
ถ้าเข้ามหาลัยเป็นไงบ้างฮะตอนนั้น
เข้ามหาลัยก็เข้าปีหนึ่ง
ค่ะ
กำลังจะเริ่มมาเจอนาครเลยจบเลย
อ่าตอนนั้นเขามาจีบเรายังไงฮะ
ใช่ พี่เปิ้ลเหรอก็เหมือนเด็กทั่วไปแหละเราก็อยู่กับเพื่อนหลายๆคนแต่ทีนี้ตอนนั้นน่ะเราย้ายที่พักละเราย้ายมาอยู่หอพัก
ค่ะ
คอนโดแถวทาวน์อินทาวน์
ค่ะ อ่า
แล้วบังเอิญไปที่เดียวกับเขา
อื
อยู่ที่เดียวกับเขาไอเราก็เป็นช่วงเวลาแบบทุ่มสองทุ่มเลิกเรียนเสร็จแล้วยังใส่ชุดนักศึกษาแต่กำลังจะหาที่ไป
ม อ่า <laughs> ยังคงคอนเซปต์เดิม
<laughs>
ยังคงคอนเซปต์เดิม
เราจะกำลังจะหาที่ไปเจอรถคุณเปิ้ลนาคอนขับมาอุ้ยตอนนั้นเป็นเบนซ์
อ่า อ่า
เป็นเบนซ์มาไม่เคยนั่งเบนซ์แพงมาก
เออเออเออ
ขับเบนซ์มาปุ๊บเปิดกระจก เขาก็แซวในกลุ่มเพราะว่ากลุ่มที่จูนไปอยู่อะเป็นกลุ่มแบบพวกตัวประกอบของสารแน
อ่านั่นหมายความว่าก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
เขาก็เลยจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเคยเรียกไปใช้งานกันนู่นนี่เป็นตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นเด็กหน้าใหม่ แล้วก็เขาก็เอ๊ะอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่ก็ได้เจอกันตรงนั้น
อันนั้นคือครั้งแรกในการแบบว่าเปิดกระจกแซวเรา
ครั้งแรก ใช่ใช่ใช่